ขึ้นชื่อว่าเป็นขนมแป้งทอด จะกินให้อร่อยที่สุด ก็ต้องเป็นตอนที่เพิ่งทอดเสร็จร้อนๆ ตัวแป้งกรอบเข้ากับรสชาติที่กลมกล่อมของส่วนผสมทั้งหมด แต่เบื้องหลังการทำจอนหรือแพนเค้กเกาหลีให้อร่อยตามสูตรดั้งเดิม ต้องเริ่มตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบคือแป้ง ที่ต้องเป็นแป้งสำหรับทอดจอนโดยเฉพาะ เพราะจะผสมแป้งหลายอย่าง เช่นแป้งสาลี แป้งมัน และเครื่องปรุงต่างๆไว้ด้วยกันแล้ว ส่วนวัตถุดิบอื่นๆที่จะนำมาทอดกับแป้งก็เลือกได้ตามใจชอบ หนึ่งในจอนที่เป็นที่นิยม เพราะเป็นวัตถุดิบที่ทุกบ้านมักมีติดครัว ก็คือพาจอนหรือแพนเค้กต้นหอม โดยจะใช้ทั้งต้นหรือนำมาหั่นเป็นท่อนเล็กๆก็ได้ แล้วนำมาคลุกเคล้ากับแป้ง เติมสีสันด้วยแครอท เพิ่มรสสัมผัสด้วยปลาหมึกกับกุ้ง และเคล็ดลับสำคัญคือจะต้องค่อยๆเติมน้ำลงไปผสมกับแป้ง เพื่อไม่ให้เหลวหรือข้นเกินไป จากนั้นก็ตั้งกระทะ รอน้ำมันร้อน แล้วตักแป้งที่ผสมไว้ลงไปทอด คอยกลับด้านไม่ให้ไหม้ แล้วรอจนแป้งเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองก็เสร็จเรียบร้อย ซึ่งพาจอนถือเป็นอาหารที่ทำง่ายกินได้ทุกวัย จึงเป็นหนึ่งในอาหารที่คนเกาหลีจะทำกินกันในช่วงเทศกาลชูซอก เทศกาลที่เป็นวันหยุดประจำปีที่สมาชิกในครอบครัวจะมาอยู่พร้อมหน้ากัน
ทำก็เสียเวลาเยอะ ทอดก็เสียเวลาเยอะคนเดียวไม่ได้ เยอะ เมื่อก่อนครอบครัวเยอะใช่ไหมคะก็ ดิฉันก็เด็กๆใช่ไหมคะ ครอบครัวทั้งหมด50คนกว่ามาพ่อพี่น้องกันอะไร <laughs> มาด้วยกันมาก็ กินเยอะทำเยอะใช่ไหมคะมีเยอะประมาณ5คน6คนนางที่นี่ก็ตรงรังเต็งที่นี่ก็พาจอนทำแล้วใส่ถุงให้ด้วย ทั้งหมดกลับบ้านใส่ถุงอันใหญ่นี่ใช่ไหมคะนี่เยอะมากนี่
จอนหรือว่าแพนเค้กเกาหลีจริงๆแล้วมีหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะขึ้นอยู่กับว่านำวัตถุดิบอะไรมาทอดกับแป้งค่ะชื่อเรียกเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปอย่างเมื่อกี้ที่เราทำกันคืออันนี้ใช่ไหมคะคือพาจอนค่ะพาเนี่ยแปลว่าต้นหอมพาจอนก็คือแพนเค้กต้นหอมส่วนอันนี้ค่ะกิมจิจอนตรงตัวเลยค่ะว่าคือแพนเค้กกิมจินอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะมีโฮบักจอนแพนเค้กฟักทองคัมจาจอนแพนเค้กมันฝรั่งซึ่งจอนทั้งหมดเนี้ยแหละค่ะก็คือหนึ่งในขนมสำคัญของเทศกาลชูซอกของคนเกาหลีนั่นเองค่ะ 같이 먹을래
ยังมีอาหารและขนมอีกหลายอย่างที่คนเกาหลีทำในช่วงเทศกาลชูซอก เช่นดงกระรังแตง หมูหรือเนื้อสับปั้นทอด และที่ขาดไม่ได้คือซงพยอนหรือเค้กข้าว คือต๊อกที่ทำจากแป้งข้าวเหนียวปั้นสอดไส้ เช่นถั่ว งา เกาลัด โดยจะปั้นให้มีลักษณะกลมหรือเป็นรูปร่างคล้ายพระจันทร์เสี้ยว เพราะเทศกาลชูซอกหรือวันขอบคุณพระเจ้าของเกาหลี เป็นเทศกาลเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตร ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 15 เดือน 8 ของปฏิทินจันทรคติ ในวันพระจันทร์เต็มดวงของทุกปี ที่สมาชิกครอบครัวจะเดินทางมาที่บ้านเกิด ใช้เวลาพักผ่อนและร่วมกันไหว้บรรพบุรุษ ไหว้พระจันทร์ เป็นการขอบคุณและขอพรให้ได้ผลผลิตที่ดีในปีถัดไป
추석은 옛날 그 삼국시대 때부터 즐기기 시작했던 명절인데요. 한 해 농사를 다 짓고
คุณอีซอนจูผู้อำนวยการศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีประจำประเทศไทยเล่าว่า
그 풍성 한 음식 들을 서 로 가족 이나 이웃 들과 나 누면서
เทศกาลชูซอก
신나 게 즐겼 다고 합니 다.
มีมายาวนานเกือบ 2,000 ปี
그 래서 그때부 터 이 게
เพราะในสมัยก่อน
지금까지 이어져 내려 오 는
คนเกาหลีส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาทำสวน
가장 최 고 의 명 절이라고 할 수 있습
และเมื่อถึงช่วงเก็บเกี่ยว หรือประมาณกลางฤดูใบไม้ร่วง
게 지 은 쌀 로
ก็จะมีผลผลิตต่างๆเช่นข้าวสาร
떡을 만들 고 그 안 에 새롭게 농사를 지어서 첫 수 확한
ผลไม้ ผักหลายชนิด ทุกคนก็จะมาร่วมเฉลิมฉลองด้วยกัน
그런 콩 이나 깨 나 밤이 나
ยกตัวอย่างขนมซงพยอน
이런 것들 을 속에 집어넣 어서
ก็มีที่มาจากข้าวสารที่เก็บเกี่ยวได้มีปริมาณเยอะ
이렇 게 만들 어서 달 모 양으로 빚어 서 네,만들어 먹던 그 런 풍 습 이 지 금까 지 이 어져 오고
จึงนำมาทำเป็นแป้งต๊อกสำหรับกินกันในครอบครัว แม้ภาพของการเป็นสังคมเกษตรกรรมจะไม่ชัดเหมือนในอดีต หากคนเกาหลีก็ยังคงสืบทอดและจัดเทศกาลชูซอกต่อเนื่องมาตลอด เป็นวันหยุดประจำปีที่นอกจากผู้คนต่างเดินทางกลับบ้านเกิด ก็ยังมีการจัดกิจกรรมหรือการแสดงทางวัฒนธรรมตามสถานที่ต่างๆ ขณะที่คนเกาหลีที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ ก็มักรวมตัวทำอาหารและขนมต่างๆเช่นกัน หรือแม้แต่นักแสดงและศิลปินเกาหลีก็มักจะใช้ช่วงเวลาเทศกาลชูซอก แสดงความขอบคุณต่อแฟนคลับที่ให้การสนับสนุน ทำให้เทศกาลชูซอกยังเป็นหนึ่งในเทศกาลที่สำคัญที่สุดของเกาหลี วันนิตาวิมลเกต ThaiPBS รายงาน